สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง ไอ้พอพอกันยามมาแรงนะคะพี่น้องบายค่อยๆแม่บุญสิไปใส่ วันนี้ จะพาออกไป วันนี้จะพาออกไปพักผ่อนหย่อนกาย พักผ่อนหย่อนกายใส่ไว้ตี ไปทุ่งนา บ้านนาคาเฟ่พุ่นละนอกทุ่งจักหน่อยพี่น้อง จะผ่อนคลายจักหน่อยก่อน แดด สี่โมงห้าโมงแลงยังแดดห่อนอยู่เด่น เอาชุดลำลองชุดเดิมนี่แหละ พญายส่งคลิปวิดีโอมาแล้วพี่น้องแต่ว่าส่งมาน้อยเดียว โอ้มันบ่สะดวกถ่าย อันแล้วว่าหิมะก็ลงหลายว่าซั่น เจ๊บนก็เลยอืมสร้างมันเถอะเดี๋ยวเจ๊บนจะเอามามาแปะให้ เอามาแปะให้ เอฟ ซี ได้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 เบิ่งเนาะพ่อบ่ พ่อหายคิดฮอดเล่านะพี่น้องเดี๋ยวยายบลสิออกไปเที่ยวเล่น ทงนา ไปผ่อนคลายจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวไปจะไปเก็บภาพสวยๆให้ดูนะคะอยู่ อ่าฟาร์มบ้านนาคาเฟ่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งอันนี้ยายบลเปิดนี่ยังไว้ เดี๋ยวจะแปะคลิปพ่อใหญ่ อ่าที่เราส่งมาให้เบิ่งนะคะไปชม หิมะหรือว่า snow ที่ประเทศเรา แต่ว่ามันจะมันจะคนละแบบกับบรรยากาศบ้านเราเลย พี่น้องว่าเนาะ บรรยากาศบ้านเขากับบรรยากาศบ้านเฮาสภาพอากาศตอนนี้มันมันแตกต่างกันมากพี่น้อง ซึ่งมันแบบว่า อ่าบ้านเขา บ้านเขาหนาวแห้ง บ้านเขาหนาวแห้งแต่บ้านเฮา หน้าหนาวกับเหมือนกับหน้าร้อนอ่ะพี่น้องหน้าหนาวเหมือนกับหน้าร้อน อืม ประมาณนั้นเนาะ เปิดทิ้งไว้ เปิดทิ้งไว้แบบนี้แหละพี่น้อง ก็เป็นอย่างหรอกเนาะ ไปเดี๋ยวยายบลจะพาไปเที่ยวทุ่งนากัน <laughs> ยายบลลั่นวิดีโอไว้ลั่นวิดีโอไว้พี่น้อง อยู่ในห้องนอนนี่แหละอยู่ในห้องนอนเปิดทิ้งไว้เนาะ กับ ติดติดเน็ตนะคะพี่น้องติดเน็ตได้ สามสี่มื้อแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้มีเวลามามาเปิดอ่า โน้ตบุ๊กไว้มาเปิดคอมไว้ก็เลยมื้อนี้ก็เลย คิดพ้อก็เลยมาเปิดทิ้งไว้เนาะ เออเวลาขึ้นฮอดพ่อใหญ่ก็ก็เบิ่งก็เบิ่งอยู่ใน อยู่ในคอมอยู่ในโน้ตบุ๊กเฮานี่ล่ะ อืมที่เฮาไปเที่ยวกัน มีทุกคลิปละพี่น้อง อันนี้ก็ เป็น ห้องนอน อืมเป็นห้องนอนบ่อนนอนยายบลเองนะคะ แต่ว่าเฮาก็เฮาก็กางมุ้งล่ะพี่น้อง ก็ต้องกางมุ้งอะเนาะเพราะว่าหยังว่าติ ยุงมันหลายยามมื้อแลง บางเทื่อเฮาก็เปิด เปิดอีหยังทิ้งไว้ เปิดประตูเปิดหยังทิ้งไว้ยุงมันเข้ามาเนาะ เดี๋ยวยายบลสิออกไปเที่ยว ท่งนาเด้อพี่น้องเด้อสิออกไปเที่ยวท่งนาเดี๋ยวสิอาเก็บภาพสวยๆมาฝากนะคะ
Hello everybody. Now, new year, new work. And uh, here is my new work I have today. All these buses are in uh, our company and many drivers in the all in all in Sweden, two thousand four hundred buses. And here I work thirty-four hours a day, and uh, its name is Bergkvara Buss. It's all in Sweden, and we are a lot of drivers, and it's good work, but we need more drivers. We miss drivers in all. Here is in red building. We sit when we not work. And uh, where is big repair company can take in this big bus and uh, what? Okay, now I go and take some coffee. See you later. Bye.
เอ้ย handsome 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 man. <laughs> โอ้ยรู้นี่รู้นี่ ตื่นมาก็เสริมหล่อ พี่น้อง อืม เนาะ